สวัสดีครับ วันนี้ช่อง One Football ขอนำเสนอตอนที่หนึ่ง ประวัติฟุตบอล ซึ่งนับเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมเป็นอันดับหนึ่งของโลก มีผู้ติดตามมากกว่า ห้าพัน ล้านคน ไปฟังเรื่องราวที่น่าสนใจกันได้เลยครับ กีฬาฟุตบอลเป็นกีฬาที่มีประวัติอันน่าสนใจและยาวนานมาก เมื่อกว่า สองพัน ปีที่แล้วในประเทศจีน มีการเล่นกีฬาที่เรียกว่าชุตสุ หรือแปลว่าการเตะบอลครับ ส่วนในทวีปอเมริกากลางนั้น มีการเล่นกีฬาที่เรียกว่า Mesoamerican Ball ในเวลา สามพัน กว่าปีมาแล้วนะครับ ในเวลาต่อมานะครับ มีการค้นพบที่น่าสนใจคือการค้นพบฟุตบอลที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศสกอตแลนด์ในปราสาทสเตอร์ริง ซึ่งพิสูจน์แล้วว่าเป็นลูกฟุตบอลที่ใช้ในกีฬาฟุตบอลช่วงคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ ครับ นายเอเบนิเซอร์ คอปมอรีถือเป็นบิดาแห่งฟุตบอลสมัยใหม่ และเป็นผู้ริเริ่มการก่อตั้งสมาคมฟุตบอลอังกฤษและตั้งกฎฟุตบอลในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม ต่อมาเริ่มมีการจัดแข่งขันกีฬาฟุตบอลโลกใน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ที่ประเทศอุรุกวัยนะครับ โดยถ้วยฟุตบอลโลกเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยชื่อ Victory แล้วได้มีการเปลี่ยนชื่อในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด เป็นจูริเม่ตามชื่อประธานฟีฟ่า ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยบราซิลได้แชมป์โลกเป็นสมัยที่สาม จึงได้รับถ้วยจูริเม่ไปครอบครองอย่างถาวร โดยประวัติของถ้วยจูริเม่เนี่ยถูกขโมยไปแล้วก็ถูกค้นพบเนี่ยหลายครั้งนะครับ ที่สำคัญคือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก มีหมาชื่อพิโก้พบถ้วยที่ถูกขโมยไปก่อนฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ในประเทศอังกฤษเพียงไม่กี่สัปดาห์ แล้วก็กลายเป็นฮีโร่ของประเทศเลยนะครับ พอบราซิลได้ถ้วยจูริเม่ไปครอบครองจึงมีการแข่งขันออกแบบถ้วยฟุตบอลโลกแบบใหม่ โดยผู้ชนะได้แก่นักดีไซน์ชื่อซิลวิโอ แกสซานิกาชาวอิตาลี และถ้วยนี้ก็ได้รับการผลิตโดยนายเบอร์โทนี มิลาโนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โดยการแข่งขันฟุตบอลโลก หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ นั้นเยอรมันตะวันตกได้เป็นแชมป์โลก ตลอดการแข่งขันฟุตบอลโลก ยี่สิบสอง ครั้งที่ผ่านมาก็จะได้มีการใช้ลูกฟุตบอลที่มีลวดลายไม่เหมือนกันนะครับ นับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ จน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ก็จะเป็นการออกแบบในรูปแบบของอดีต การออกแบบที่สำคัญครั้งหนึ่งคือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งการใช้ทรงห้าเหลี่ยมและหกเหลี่ยม หรือที่เรียกว่าเป็นทรงบักกี้ แต่การออกแบบที่ได้รับการยอมรับว่าสวยงามที่สุดตลอดกาลคือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ซึ่งเป็นการออกแบบที่เรียกว่า Tango นะครับ ส่วนในการออกแบบหลังจากนั้นเริ่มตั้งแต่ปี สองพันสอง เป็นต้นมาก็จะเป็นการใช้รูปทรงแตกต่างกันออกไปเพื่อความสวยงามและความเหมาะสมครับ สำหรับในประเทศไทยนั้นได้มีการเริ่มเล่นกีฬาฟุตบอลนับตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าครับ โดยพระองค์ได้ส่งเจ้าพระยาธรรมศักดิ์มนตรีหรือสนั่นเทพหัสดินณอยุธยาหรือที่เขาเรียกกันว่าครูเทพ ซึ่งเป็นผู้ไปศึกษาต่อที่ประเทศอังกฤษแล้วได้นำกฎ กีฬา ของ ฟุตบอลเนี่ยเข้ามาในประเทศสยามในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ครับ โดยในสมัยก่อนเนี่ย นักฟุตบอลเนี่ยจะเรียกว่านักเลงลูกหนัง ส่วนคำว่าฟุตบอลเนี่ยจะใช้คำว่าหมากเตะ โดยนักกีฬาก็จะเล่นบริเวณลานวัดหรือสนามหญ้าโรงเรียนนะครับ โดยจะใช้ลูกยางหรือลูกเทนนิสหรือแม้กระทั่งผลส้มโอมาเป็นลูกบอลครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับฟังช่อง One Football ตอนที่หนึ่งนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ขอบคุณมากครับ